วันนี้เราขอพาไปชม PUBG Esports Super Highlight จังหวะกลุ่มโชว์ฟอร์มเดือดในศึก พี ที เอส สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลาง smoke ที่แผ่ขยายภายในบ้าน กลุ่มตาไวเห็นผู้เล่นของชาร์เปอร์จึงจัดการยิงตามเสียงฝีเท้าไป เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง ขอบอกเลยว่าถ้าเขามี Groza อยู่ในมือเมื่อไหร่ไม่ว่าใครก็ต้องมีหนาว จากนั้นจึงขึ้นหลังคาเพื่อหาเหยื่อรายต่อไป เหยื่อมาแล้ว กรูมรู้ตำแหน่ง จึงตัดสินใจเปิดฉากยิงทันที น็อกอีกหนึ่ง แล้วตามด้วยอีกหนึ่ง ไม่พลาด กรูมลงมาตามล่าพวกที่เหลืออยู่ จังหวะเสี้ยววินาทีที่ผู้เล่นทีมกาเบจเดินผ่านหน้าต่าง กลุ่มจึงจัดการใช้รีเฟกความไวแสงกดเข้าหัวน็อกไปอีกหนึ่งทันที หลังจากเก็บงานไปได้อีกสองตัวกระสุนปืน Groza นั้นใกล้หมด กลุ่มจึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็น เอ็ม สี่ หนึ่งหก จากศพของศัตรูขึ้นมาใช้แทน แล้วก็บูม จบเกม PUBG Battlegrounds เปิดให้เล่นฟรีแล้วทั้ง พี ซี และคอนโซล